กราบสวัสดีครับ ผมอาจารย์ทุกท่าน
นี่ก้อยปลานี่
นะครับ อ้ายไส้น้องนุง
ก้อย
อีพอ ทุกคนครับผม วันนี้
เอาไปปล่อยป่ะ
บ่
นบีได้ออกมาตอนออก ผมก็ไปส่งพระเนียด ศาลาครูโนนทอนเขาก็มาครับผมก็เลยดิ่งมาหาเลย
ถูกแล้วปีนี้เกินคาด
เซนบีเอาขึ้นต้นไหนครับ
โอ้ต้นกระเดาหน่อยพุ่นทางทง้
โอ เราพ่อง
นี่นี่นี่
โอ้
นี่กระเดาหน่อยนี่
ตัวหนึ่งเดี๋ยวบัดนี้
ตัวหนึ่งอยู่ในป่านี่
ขันไป
บ่
พยายามมานกอยู่ทางไหนเนี่ยก่อน
นี่
เดี๋ยวมาเหยียบมันไปเอามาขึ้นนี่นี่
นกอ่างเด้อ
ต้นไหนกันเลย
พูดว่าอยู่คุณ
เตี้ย อ่างอยู่ในหนอง
บ่ฝากไปอีก
โอ้ย
ให้น้องตัวหนึ่ง
บรรยากาศอันนี้ ทุ่งนาตะยามครับนี่
เหมือน
อีกจักเดือนได้เกี่ยว
เดี๋ยว น่าจะยังไม่เหมือนนี่เด้ จะสี่หมวด
นี
เว้ยเว้ย่เว้ยเอานี่แมนมัดเว้ยเว้ยนี่นี่
<laughs> คว้างนี่แหละ
นี่นี่นี่
ข้องอร่อยเลยข้องน้อยๆ
นี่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  ยี่สี่ไปหมดแบบพูนทองหน้าสยามเว้ย
ก้อยปลาวะพี่น้องอาจารย์
ไปซิว
โอ้ยบุญสาท่วมหัวท่วมหัวเลยอาจารย์เนี่ย คุณเลิก โอ้ยบักย่อม นี่ จริง <laughs> ท่วงไว้เมื่อละผม เอาจักหน่อยอาจารย์ พยายามตัดหัวใส่โลหยาแล้วเนี่ย
นี่ผมก็ได้เอาจอดิเครื่องมัน
ไปเออมึงโน่มาไปเออมึงโน่มา
อยู่นะเว้ย
<laughs> โน่ว่าไปน้ำพออดเดี๋ยว
ไปเออมึงโน่มา
ตามล่านก ตามล่านกอ่างทางไหนวุนี่โน่ <laughs> จาก
อ่างที่อีก
<laughs> บ่หูจาก เมื่อนเพิ่นหนีฝนน่ะเป็นได้อยากหัวแห้งเลยหนีฝนนี่ <laughs> มาลืมบึ้มบั่มมา
อ่างมัดปี
นั่งนั่งนั่งเทิง
อ่างมัดปี
เหยียบออกบ่ได้โอ้ย
รถ
อ่างเบิดปี
อ่างมัดปี
นี่แต่ตัวดีๆโอ้ย จากแนวใดดอก
แก่งน้ำมันอ่างมัดปี
โอ้ยบรรยากาศ แต่นอนเว้นอยู่อาจารย์มีลม
ตกครับ
นี่ห้างมัน
แต่ว่าคัน
ข้างนอกเขา
วันเอา
เขาได้เขาใหญ่
แต่ว่าเย็นเย็นอาจารย์เย็นดี บรรยากาศเงียบสงัดได้บรรยากาศแล้ววะ
แค่แต่หาเก็บลูกนกคนน่ะพ่ออ่อน
โอ้
เก็บลูกนก
โอ้เพิ่นเก็บมาฮู้ฮู้ตัวลูกนกแหม
ได้ เก็บมาทาง
ได้อยู่โคกประแดก เอิกล่อง เอิกแบง
โอ้ยมันไม่มันหน่อยซื้อหรอก
ไว้ตัวผู้โยพยายาม
มันผูอยู่แต่มันหน่อยซื้อหรอก
กินเนียดีดี ผมว่า บ่หาแต่ผูกขาก็ได้เลี้ยงจนคุ้นคนก็ได้คือผมไปส่งพะเนียดว่าหั่นเฒ่าหนึ่งเว้าให้ฟัง เราเป็นทหารพราน นักรบชุดดำเว้าให้ฟังว่าเราเคยเลี้ยง ปล่อยเลย บ่หนี
บ่แม่นเฒ่าขี้โม้อยู่นางชราบ่เนาะ
บ่ อันนี้เราแต่งสุดเต็มยศเลยล่ะ
เอ้
เราเว้าเลี้ยงนกเขาให้ฟังว่าเราเลี้ยงแต่ลูกน้อย เอาอาจารย์สำหรับผู้ใดพะเนียดไปผมก็ว่า
เอาบ่ได้หา
มันหมานหมานอยู่ดอกอาจารย์ เราก็ดีใจอยู่ครับ เมื่อกี้นี่ไปส่งพะเนียด
กันหมอขาดเอามามวยไฟเสีย
โอ้อาจารย์ บรรยากาศ ว่าบ่เป็น
ใช้ไปแล้วรอบนี้
ว่าบ่มีคนก็มีเด้เนาะพยายามเนาะ
มีอยู่
ให้เจ้าดูแลรักษาเอาเขาครับ อีกจักเดือนก็กลัว
หมูกู
เอาอาจารย์เดี๋ยวจังว่ากันไหมครับนี่แหละบรรยากาศทุ่งนาตอนใกล้เที่ยงครับ ผม ตอนใกล้ๆเที่ยง
เอานี่ไม่อีกอ่ะ ก็เสียที่คอมมัน
โอ้ว่ามันนาเบี้ยไปตาเลี้ยงไหม
ตอนมาไป
เออพยายามบ่ต้องตัดดอกมื้อนี้หมู่มาหา
บ่เดี๋ยว
บ่เลี้ยว
นี่โน่ไม่
มื้ออื่นกับนักขัตฤกษ์วันพระคือกันมื้ออื่นนะ
อื่นไม่อยู่เลย
<laughs> ขาดรายได้เลย
มียังสิตัดอยู่เนาะ
โอ้ไต่ผมเนี่ยผมมองแล้วเขาตาถอม
เฮ้ยอาจารย์เอาเศร้าเมื่อยจะเข้ากันครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีอีกรอบครับอาจารย์
อยู่สองฝั่ง
กินข้าวกินข้าวปลาครับมื้อนี้กินข้าว
ดังไฟไว้นะพี่
กินข้าวอยู่เถียงนาครับมื้อนี้อาจารย์มาต้อนกละต่างเศร้ามีแห้งอาจารย์
แล้วเขาไปเอาอย่างนี้
พักผ่อน
เขาไปเอาผัก ไปตำเครื่องกับหมอแล้วมาเราค่อย
มื้อนี้
ขอไฟ
กินข้าวทงอาจารย์
ค่อยคั่วปลาไหลลง
ออมปลาไหลยักนั่นตำบักหุ่งไปสั่นแล้วบักม่วงอย่างน้อยนี่ฟ้าลั่นบ่นี่ม่วงอาจารย์นี่ขันอยู่ครับช่วงนี้เขาก็เอานกมาใส่ดอกอาจารย์เขาก็เขาไปเอาอยู่บ้าน อันนี้ก็เถียงหน้าตายามครับผมนี่โน่ก็เอานกไม้มาโชว์
ริ้วริ้วริ้ว
ริ้วริ้วอ้างครับริ้วอ้าง
หาคว่ำอันนี้ก็สิปล่อยอยู่ดอกถ้าได้ราคา
จับนกปีนี้ให้มันดังเลยนี่โน่
นี่โน่กำลัง
ดัง
เออ
ดังดังจังเลยว่าตีของ
นี่โน่กำลังสะสมเงินขอสาว
เออให้มันดังคือบางกระโพก
ขายนกอยู่เนาะแต่เมีย
คันอยู่อาจารย์มื้อนี้ผมเอาสมานมาครับ
นี่เนาะนก
พยายามเข้าไปเอาหมอเอา
เมียก็สิมือ
ถ้วย
มือสี่มือห้า
ตำเครื่องมา
บ่แพงดอก
ออมปลาไหลแซ่บๆอาจารย์
หักคือเราแล้วครับมือสี่มือห้าอยู่ว่าคักโคตรติ
มื้อใดก็ดีหมดละว่าแต่เขามักเฮาเฮามักเขา
เหรอ
<laughs> ปอดอ้อยซ้อยเสมออ้อยกลางกว่านี่มันก็บ่มีแล้วซุมื้ออาจารย์พี่น้อง
เจ้าว่าเอาง่ายทีละพี่ถาม
โอ้ ข้าสิเอาก็สิบินมาคือนกเจ้านั่นแหละอันนี้เว้าเล่นเว้าม่วนซื่อๆดอกอาจารย์
แล้วพี่ถามว่าจะบอกไง
เรื่อง
เอา
เลี้ยงลูกเมียเฟียดากก็ได้
กำลังหาอยู่นะ
หาเงินก่อนอาจารย์
กำลังหาอยู่สะสม
เงินก่อนที่ไหน
อันนี้เว้าเล่นซื่อดอกอาจารย์
สะสมเงิน
โอ้อีหลีเลย
เว้าเล่นแจมอีหลีเป็นซั่นแหละ
ขายนกแตงเนี่ยนี่ผู้เดียว
เล่นนกเขา เล่นนกเขาอาจารย์อ่ะ ยังว่ากันดีอาจารย์ บรรยากาศดี ครับผม
มึงประโดด
ครับผมอาจารย์ นกก็ได้คู่เที่ยหนึ่งอยู่ครับผมใส่นี่แหละครับติดถนนเนี่ย
เด็ดประคองมัน คู่อีกแล้วคู่อีกแล้ว ตับ
เสียเสียพวกกันเนี่ย
ตับ นี่หน่วยตะไทยแลนด์ด้วย
เนี่ยยังไงยามามันก็เป็นอย่างนี้เนาะ
โอ้ยพยายามมาพาครับ
มันกู้เทนกเอียง
บ่
เฮ้ย
ข้าสิได้คล้องเมืองคือเป็นสีเนาะ
ถ้าเบิ่งมันสิบินออกบ่เอา
บ่ต้นไม้หลายปานนั้นบ่ออกดอก มาพยายาม
เบื่อมากไง
นี่โน่ก็กำลังดังไฟครับ ปานเพนรอเด้อาจารย์เนี่ยแก่เสียครับ
โทษสิบแดด
มันฮ้อนเนาะ
มันฮ้อนมันว่า
โทษสิเอาเดี๋ยวโทษไล่ด้วยเอาไล่ไปเบิ่งด้วยไล่ยังไง
ปลาไหลเผือก
ปลาไหล ปลาไหลหรือวะ
สักไล่เด้อาจารย์นี่เนาะมี เสือย่อมมีไล่มันต่อ
ไม่เดี๋ยว
เสียกับมีไล่คือกันตัว
สยาม ปลาไหลได้วะ
ได้อยู่
ถ้าบ่ได้เอาอยู่เสียวอยู่นี่
ตัวนี้แหละครับต่ำเสาไล่ซัก
นี่
พยายาม
มือแรก
ฮะ
ตัวนี้แหละนะพี่ต่ำเสาไล่ซักมือแรก
ปลาไหลคู่นึงอยู่นี่
ลุกขึ้นได้หุ่นโรงพยาบาลกว้าง
อยู่แขนนี่นนนี่
โอ้ย
ปลาไหลเผือกวะ
บ่มีบ่ทำนี่
โอ้ยมีอะไรนั่นล่ะ ว่าปลาไหลเผือกอยู่นี่นน
สมานดึงอยู่ครับนกว่าหันแสดงว่ามันอยู่หันละนกบ่ละบินหนี
นี่หานี่สายแห้ง
เอ้าเจ้าได้หมอมานั่นมัน
ฮะ
หมอ
หมอมาเนาะ แต่หมอครับเนาะเอา
นี่
เออมันใช่
อาจารย์
เจ้ามันยากแล้ว
เบิ่งกันแล้วครับ
โอ้ยว่าคือกันเนาะ
ไอ้เหี้ย
กูเสียหาย
ข้างหมอลาดลวดอันนี้ใส่
เต็มเลย เต็มเลย ไม่
ใส่
มีอีกไหม
ผักใส่
เก็บผักใส่เอาแต่กินนะ
อ๋อครับผมอีกบรรยากาศหนึ่งแล้วครับผมบรรยากาศ
ล้างเอาดีเด้อ เก็บกูล้างล้างไง
อ่ะ
เอา นี่เครื่องปรุง
มีรุ่นอยู่อาจารย์ เพราะว่า ใต้ต้นของผมใส่มันมาเข้าออกจักหน่อย
เก็บมาจากไหนเก็บเอาทางนะ
เอา ยังรุ่นกันครับผม นี่
วันพระที่มือนี่
โอ้ยมาพายกันเนาะอันอีแตนอีแม่ก็ได้
จอดพร้อมเนี่ยเขาขาม
เตี้ย
โอ
โอ้
ย้
ย
พ่อใหญ่เอียงพ่อใหญ่ยาม
ทำบางเขาปอง
เอาอาจารย์โอ้มีแต่ อุปสรรคครับ
ไม่ยาม
ครับผม กับข้าวกับน้ำก็เริ่มสุกแล้วครับ
มาเยือดเยือดเยือดมาเยือด
นายอาจกินข้าวนำกัน สมานกับขันกอกกอกกว่า มันนี่เบิ่งอันนี้ก่อนครับจังเบิ่งนก เบิ่งกับข้าวกับน้ำครับ
เอานกไปนำกี่ดู โอ้ยพอดีพอดี
ถามหาตุ่มกันเด้อครับเนี่ย
สิใส่บักอันอ่างกับบักลิ้วน้อย
เออได้สองตุ่มหมู่บ้านเนี่ย
แล้วตุ่มหมู่บ้าน
คู่เท่าไหร่ก่อนครับหมู่บ้านเนี่ย
500
500บ้านตะเดียสิขายคู่ละ600
700 700ยืดยืดยืดเอาว่า700ยืด
อันนั้น
ของบ่ซ่าน
อันนั้นต่อเกียร์แล้วคู่500
แต่ว่ามันยาวอ่ะบ่งามดิ
หยัง
อันเดียว อันเดียว300
ว่าเลี้ยงตุ้มกันครับ
อันแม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 นแล้วแต่อารมณ์
เอาจัดบอกอัดว่างๆให้มันเดี๋ยวมันแน่
แล้วก็
ได้
ว่างอัด
ได้อัดเขาได้มาสามอัน700อัด
เออนั่นเว้ย
อาจารย์
คุยกันถึกคุยกันถึก
ว่ามันแขนเล็กน้อย
เดี๋ยวมีเลย
คุณมาจาก
ยังถือก็นั่นอีก
กล้วยครับ
ยังถือก็นั่นอีก
หาตุ่มใส่นกเลยอาจารย์เพราะว่าจักหน่อยนี่ตอนนกได้หลาย
มันแถมมันนกพร้อมหมดแล้วจังไง
ปากเขาบ้านผมกำลังออกอาจารย์
ข้อ
นี่
นั่น
อุ้ย
ดิลูกค้า
นั่นแหละอาจกินข้าวน้ำกันอาจมามา
เก็บหอดไปกัน
เดี๋ยวจะใส่นกก็นี่เอานกมาประกวดกันกดเสียงสิหรอกโอ้ยอ่างมันบ่เขาย้อน
ออกมายิงเขากันนี่
ข้อแห้ง
บอกอัดนะให้มันใส่นุ่งอ่างให้เนี่ย
เออนั่นน่ะอาจไม่ได้ว่างแล้วท่าน
ใส่นกอ่างไว้พยายามนะ
เออ
อ่ะอาจารย์
บ่
โอ้
ให้ใส่ทำไมแม่
ลมเย็นดีครับผม
เพิ่นไหนค่าฝีมือได้บ่ได้ล่ะ
ทำมันรถอยู่หรอก
บอกพี่กัด
โอ้ได้เท่านึงก็เอาละ
เท่านึงก็ละเอา
มาฝีมือ
บอกพี่กัดไปเออ
อาจารย์
มึงไหน
อัด
เออนั่นเอาไม่รู้
อัดมาใส่อันคู่แห่ด้วย
ครับผม มาครับผมอาจารย์ทุกท่านครับ
โอ้
มื้อนี้เรื่องนกบ่ต้องเว้าก็ได้ครับ อันกินข้าวกันครับมื้อนี้
เออ
ก็กินข้าวปลาครับ
นั่น
นั่น ได้ยินเสียงนกพร้อม
ยามใช่อ่ะ
อืม
เดี๋ยว
กินมันไหน
เอาเย็นๆครับอาจารย์กินข้าวกันครับผม
มาบ้านเก่าอ่ะ
ครับผม
คือเมียนะพี่
อีกช่วงหนึ่งอาจารย์
ตัวเมีย อันนี้หมานแต่นกเมียดอก
เอ้ย สะพอนบ่คันแล้วเนาะ
นี่แหละ
นี่แหละ
นี่แหละ อย่าได้ผัวติ
ไฟ
หมานนึง
อัน
หมาน
อันนี้ ดีครับ มาให้แม่ใส่ให้งามแต่นี่
นี่แหละ อย่าได้ผัวติ ฮะ ผัวนอนเองเลยกัน
มาแล้วครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่งครับเนี่ย นี่โนอันเอามาฝากนะเบี้ยครับเนี่ย นกมาจากบ้านนะครับเนี่ย
นกบ้าน
นกอยู่หลุมหินครับ นี่โนต่อได้แล้วมาฝากนะเบี้ย
โอ้ย งามเลย
เขา
เลี้ยงอันนี้มันติดตัวเร็ว ฮะ
โอ้ย มันอยู่ในบัญชีตัว
อันนี้
เรียนบ่ครับ
อันนี้ต้องปล่อยตัวครับ อาจารย์ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เพราะว่าไม่ใช่เราไม่ต้องการ ว่าเราเลี้ยงไม่ได้
เส้นหนาเถอะนี่
อันนี้มื้อนี้มาประชุมกันครับว่ามื้ออื่นสิไปใส่
มันจังนุ่ม
ทางไกล ทางไกล
นกถือมันจังบ่
วันนักขัตฤกษ์มื้ออื่นครับผม อาจารย์
โอ้ย สะพอบ่ขัน
แต่พ่อว่าขันแม่นอีหลีล่ะนะเบ้
นี่เราถือ
เล็บขึ้นหน่อยนะนี่โน่
เมื่อมึงเนี่ย
นกเขาไฟ
นี่ อ่างควมหนึ่งนอนเกียงว่าเนาะ
<laughs>
อ่าง
อ่างควมหนึ่งพี่น้อง อาจารย์ พออนอนฟังอยู่ครับเนี่ย เพราะว่าเพิ่นต่อมื้อนั้น เอาไปเลี้ยงเบิ่งครับผม มันบ่ค่อยอันนั้นเนาะ เฉพาะมันเงียบไปโดน
เงียบ
บักแต้ม
แต้ม
แต้มทุกที คืออ้วนดีตัว
แน่
เอาครับผม จังว่ากันดี
หาหมูแต่กันโน่
ครับผมอาจารย์ มื้อนี้กินข้าวสังสรรค์กันซื่อๆดอกครับ
เลิกงามยามดี
เลิกงามยามดี
โอ้ สิ 5 โมงแล้วเนาะ
สิเข้า 5 โมงแล้วครับ อาจารย์ทุกท่าน
โอ้
มื้อนี้กินข้าวอิ่มหนำสำราญแซ่บคัก มาเป็นกำลังใจให้พยายามตัดหญ้าครับ
พอดีวันพระเพิ่นว่างดการปล้น บ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หญ้าก็บ่ฆ่า
บ่ฆ่า
คนใจบุญ
ตัดได้ ตัดได้เพราะว่าพยายาม
ประมาณนี้แหละ
ประมาณ
ผู้ตรวจการบอกว่าตรวจติด
เดี๋ยว ได้เอานกลงแล้วอาจารย์ มื้อนี้ประมาณบ่หยังนะครับ กินถือว่ามากินข้าวกันซื่อๆแล้วครับมื้อนี้อาจารย์ สำหรับคลิปนี้บ่มีอิหยังตื่นเต้น บ่มีอิหยังมากมายดอกครับ ก็เอา หวัดดีพี่น้องข้างในเนาะ
เอาขยาดู ขยาดู
นี่เนาะครับ
ขยา ขยา
ฝาก
ครับ ครับผม อ่ะ นาเบ้ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ผู้กองเกียรติครับผม สวัสดีนะครับ ตายาม
คือว่ามา ปะสังสรรค์
นี่ครับ
ประจำสัปดาห์
อันนี้เถียงนาตายามแล้วครับผม ใช้บริการ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ ที่ติดตามรับชมทุกท่านครับผม สวัสดีครับ